เผยภาพ OnePlus Pad แท็บเล็ตรุ่นแรกของแบรนด์ ดีไซน์กล้องวงกลม และสีเขียวอันเป็นเอกลักษณ์ เรียกได้ว่า OnePlus Pad เป็นอีกหนึ่งอุปกรณ์ที่จะเปิดตัวในงาน Cloud สิบเอ็ด พร้อมกับ OnePlus สิบเอ็ด ห้าจี และ OnePlus สิบเอ็ด อาร์ ห้าจี วันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์นี้ครับ ล่าสุดทาง OnePlus ก็ได้ปล่อยทีเซอร์เผยดีไซน์ตัวเครื่องของแท็บเล็ตรุ่นนี้ออกมาแล้วครับ โดยในภาพแรกจะเห็นถึงดีไซน์กล้องวงกลมอันเป็นเอกลักษณ์ของ OnePlus ที่คล้ายทั้ง OnePlus สิบเอ็ด และ OnePlus เจ็ด ที และสีของตัวเครื่องที่ใช้ก็เป็นสีเขียวเดียวกันกับ OnePlus สิบเอ็ด อีกด้วยครับ จากภาพที่เผยมาจะเห็นถึงสโลแกนที่ว่า Smooth Without Equal นอกจากนี้ทาง Ad on League ยังได้ปล่อยภาพ render ของ OnePlus Pad ออกมาเพิ่มเติมด้วยครับ โดยจะมีจุดเด่นที่กล้องหลังและหน้าจอขนาดใหญ่มากเลยครับ ส่วนสเปคตามรายงานเผยว่าแท็บเล็ตรุ่นนี้จะใช้ชิปเซ็ต Snapdragon แปดหกห้า มีหน้าจอขนาด สิบเอ็ดจุดหนึ่ง นิ้ว มีหน้าจอขนาด สิบเอ็ดจุดหก มีหน้าจอขนาด สิบเอ็ดจุดหก นิ้ว พร้อมค่า refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ให้แรมไปที่ หก กิก ส่วนรอมให้ไปที่ สองร้อยห้าสิบหก กิก เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งอุปกรณ์ที่น่าสนใจในงานเปิดตัวครั้งนี้เลยครับ ถ้านับดูแล้วตอนนี้ในงาน Cloud สิบเอ็ด จะมีของใหม่เปิดตัวตามนี้ครับ OnePlus สิบเอ็ด ห้าจี OnePlus สิบเอ็ด อาร์ ห้าจี OnePlus Pad OnePlus Buds Pro OnePlus Buds Pro ทู และ OnePlus ที วี หกสิบห้า คิว ทู Pro ครับ
ตอนนี้ช่อง IT Fast สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT Fast เพียงแค่เดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ